ของเขานะคะตั้งอยู่แยกวชค่ะ บรรยากาศร้านเนี่ยน่ารักมากๆนะคะตกแต่งบรรยากาศร้านดีสุดๆ สามารถใช้เป็นมุมถ่ายรูปสุดชิลหรือว่ากำลังอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆนะคะ กับตัวแป้งที่นุ่มนะคะแล้วก็ตัวไส้ที่ให้เยอะสุดๆเลยนะคะ เราจัดกันเป็นเซตด้วยกับรสชาตินะคะชีสมันม่วงถั่วแดงและ
นี่ได้แล้ว
มันก็คือ น้ำตาลเคลือบผลไม้ค่ะ หวานหอมอร่อย ครั้งแรกเลยที่ได้กิน ดูใน YouTube มาเยอะเหมือนกัน <laughs> พอดีเขามีงานที่เซ็นทรัลนะคะก็เลยมาลองดู ลองซื้อกินดู ฟันเกือบแตก ดูนะ ดูนะ ไหวปะเนี่ย <sighs> เรื่องของกินเราต้องสู้นะคะ เมื่อฉันสู้แล้วมันสู้กลับเห็นไหมสตรอเบอรี่มันสู้กลับ ใครปวดฟันอยู่อย่าลองนะคะ มันหวาน แล้วมันก็กรอบ จะเรียกกรอบหรือเรียกแข็งเดีย มันกรอบแหละแต่มันเป็นน้ำตาลนะเนาะมันก็ต้องมี texture ที่แบบแข็งๆกรอบๆอ่ะ อย่างเงี้ย ไดโนเสาร์มาอีกแล้ว สตรอเบอรี่เปรี้ยว น้ำตาลเคลือบอ่ะ หวานหวานหอมหอมมันก็เข้ากันอยู่ค่ะ กินยากนิดนึงนะสำหรับ ตัวเองนี่แหละ <laughs> กินยากนิดนึงแต่ก็กินได้ เรื่องกินเราจะไม่ท้อนะคะเรื่องกินอย่าไปท้อ เราสู้มันมันสู้กลับแล้วก็สู้มันอีกนะคะ มันหนี ใครเคยกินลูกอมบ๊วยมั่งไหม ลูกอมบ๊วยเมื่อก่อนนี่มันเป็นแบบเนี้ย แล้วข้างในเป็นบ๊วยอะข้างนอกเป็นน้ำตาลแบบนั้นเลย แต่อันนี้ก็คือสตรอเบอรี่ ข้างนอกก็คือน้ำตาลแบบบ๊วยอะ อร่อย